อ่าวันนี้นะคะพาผู้เสียหายจากคดีเพจบ้านแชร์นะคะ จากทั่วประเทศนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็จะมีตัวแทนมาประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ มาร้องที่กองปราบค่ะ
แชร์ชื่ออะไรฮะบ้านเนี้ย
ค่ะ บ้านแชร์ค่ะ
ชื่อบ้านแชร์
ใช่ค่ะ
เป็นเพจ เฟซบุ๊ก ใช่ไหม
ค่ะ เฟซบุ๊ก ค่ะ ใช่ค่ะ โดยลักษณะของการลงทุนน่ะนะคะ ก็คือผู้เสียหายเนี่ยนะคะ ได้ถูกชักชวนจากเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ให้มาลงทุนในเบื้องต้นในเรื่องของการออมทองก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการชักชวนนะคะ ไปเล่นแชร์นะคะ แล้วก็มีแชร์เนี่ยก็จะมีการขยายวงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงมากกว่า สี่สิบ วงแล้วตอนนี้นะคะ มูลค่าเสียหายก็คือเรียกว่ามากพอสมควรนะคะ แล้วก็ผู้เสียหายก็มีทั่วประเทศ วันนี้ส่วนใหญ่จะมาจากจังหวัดตรังนะคะ มาร้องที่กองปราบเนี่ยค่ะ ค่ะ
วันนี้ที่มาเดินทางมากันกี่คน
เดี๋ยว ทั้งหมดก็ผู้เสียหายตอนนี้มาประมาณ
ผู้เสียหายเดินทาง
สิบห้า ท่านค่ะ
สิบห้าท่านมูลค่าความเสียหายตรงเนี้ยเฉพาะตรงนี้เท่าไหร่
ค่ะ เฉพาะตรงนี้ก็ประมาณสองล้านกว่าเกือบสามล้านค่ะ
สองล้าน สองล้านเจ็ดแสนเก้าเก้าพัน
เกือบสามล้าน
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
สามล้าน
ค่ะ
ช่วยช่วยเล่านิดนึงว่าเราไปเล่นเขายังไงรู้จักเขายังไง
โอเคค่ะ เชิญค่ะ อ่ะ
หนูปรึก
อ่ะเชิญเลยค่ะ
หนูมาปรึกษาอาจารย์แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์เป็น guideline พูดให้ดีกว่านะคะ
ครับครับ
อ่ะ
ครับครับ
อาจารย์อาจารย์เล่ามา
ก็ ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้แหละตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละฮะ
โอเคโอเคไม่ไม่ถึงไม่ต้องจับแล้วโอเค
เออก็ เนื่องจากว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐชลัยมยุรศักดิ์นะฮะก็ที่ปรึกษาของพรรค ชาติรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติภาคใต้นะครับก็ด้วยความเป็นคนในพื้นที่น้องๆเขาก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับ ความไม่เป็นธรรมก็เลยเดินเข้ามาปรึกษานะครับก็บอกว่าเขาถูก ชักชวนให้เอาเงินไปร่วมลงทุนนะครับโดยในรูปของการ ลักษณะคล้ายแชร์นะครับแต่ว่าตั้งเป็นวงๆนะครับซึ่งมี เพจ ชื่อว่าแชร์เงินแชร์ทองแชร์รายวันสารพัดแชร์แล้วก็บ้านเท้าขวัญนะครับเท้าคำนี้แปลว่าเท้าแชร์นะฮะก็มาชักชวนจากหนึ่งต่อไปอีกหนึ่งต่อไปอีกหนึ่งต่อไปอีกหนึ่งโดยการบอกต่อกันไปซึ่งช่วงแรกเนี่ยที่เขาลงเล่นเนี่ยลงเงินระดมทุนเล่นกันเนี่ยเขาได้เงินคืนมาได้ทองคืนมานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยด้วยผลตอบแทนที่มันดีมันสูงทำให้ ใจปั้ม ลงอีกหลายๆวง
ได้คืนทั้งต้นทั้งดอกไหม
อ่าช่วงแรกได้คืนทั้งต้นทั้งดอกครับวงหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแต่ปัจจุบันเนี้ย วงหนึ่งเป็นล้านก็มีนะครับแล้วก็
ไอ้ดอกที่ได้เนี่ยดอกตามที่เราเปียไปหรือว่า
ไม่มีการเปียครับจับจัดลำดับเลยอ่าตามที่เท้าแชร์กำหนดนะ
อัตราที่เขากำหนด
เป็นเป็นรูปแบบของแชร์ขั้นบันไดค่ะ
ฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็พอ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ โดยการเล่นเนี่ยเท้าแชร์เนี่ยจะเก็บไปเลยมือแรกแล้วก็ไม่ต้องจ่ายคืนแล้วก็เก็บค่ารักษาอีกมือละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเท้าแชร์ก็ไม่ได้ดูแลนะแล้วก็บอกว่าใครที่ยังเปียได้อ่ายังยังไม่ได้เปียแล้วคนที่เปียได้แล้วให้ไปจับคู่จ่ายกันเองจนกระทั่งมีการฟ้องร้องกล่าวโทษฟ้องศาลที่จังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วให้ จำเลยชำระเงินนะครับหรือชำระหนี้ให้จำเลยก็รับสภาพนะคะแต่ว่าไม่ปฏิบัติตามก็เลยต้องเดินทางเข้ามานะครับมาปรึกษาหัวหน้าพรรค ชาติรุ่งเรืองนะครับก็เลยมาเป็นที่มาของวันนี้นะครับแล้ววัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ คือจริงๆแล้วหลักๆแล้วเนี่ยถามว่าอยากได้เงินคืนไหมสำหรับผู้ที่เอาเงินไปลงทุน อยากได้คืนส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งลึกๆเลยคืออยากให้พวกเขาเหล่านี้เป็นรายสุดท้ายที่ นางจุฑามาศปราบเสร็จ จะ มีพฤติกรรมหลอกลวงคนอื่นอีกคืออยากให้หยุดอยู่เท่านี้เขาจะยอมรับสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นเพียงเข้าเขาคนเดียวไม่ให้กระจายต่อแต่ปัจจุบันนี้นะครับเจ้าของเพจนี้นะครับ แชร์เท้าฝันเนี่ยก็ยังตั้ง วงแชร์อีก
เปิดวงแชร์เล่นอยู่
ถึง สามสี่สิบ วงครับ
โดยมีมีเอ่อ
ก็มีจากส่วนอื่นที่ไม่ทราบไม่ทราบนะครับแล้วก็
คนอื่นๆสอดเข้าไปเล่นอยู่ ส่วนลูกแชร์เก่าๆนี่มีใครไปเล่นเขาอีกไหมอ่ะ
น่า ไม่มีนะครับแล้วก็อาจจะมีชื่อแบบเป็นแชร์ผีด้วยคนที่เล่นผีด้วยนะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช้ชื่อเราไปไปเป็นเป็นเป็นมือผีด้วยเหรอ
คนที่เขา อ่าอ่าคนที่เขาไม่พอใจเขาก็บล็อกเอาออกไปจากกลุ่มเลยฮะมันทำให้การติดต่อเนี่ยการค้นหาข้อมูลเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากมากแต่ว่าก็พวกเราก็พยายามค้นหาข้อมูลมาเต็มที่ครับ
ตัวตัวนางจอนี่ยังอยู่ในพื้นที่นะ
อยู่ครับอยู่ครับนางจอไม่หลบหนีไปไหนแล้วเขาท้าทายครับเขาบอกว่าไม่มีศาลไหนเอาเขาติดคุกได้
ไม่หลบหนีไปไหน ยังมีอยู่ดี อืม
แล้วก็ไม่มีศาลไหนที่เอ่อเขาขึ้นแล้วเนี่ยต่อให้เขาแพ้เขาก็ไม่ต้องจ่ายเงินครับ เขามีเงินเยอะเขาบอกอย่างนี้ครับแต่เขาไม่ใช้ มีแค่นี้ครับ
ลูกลูกแชร์ใครอยากจะพูดอะไรไหม
อ่ะ
มีไหมฮะเชิญเลยฮะใครใคร
ปุ้ยมาหน่อยเด้
อ่าพี่พี่ผู้ชายเชิญฮะ
อ่ะเชิญค่ะ
ปุ้ยมาหน่อยเด้
เอาไมค์พี่เขาหน่อยไมค์
แล้วเราเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงเท่าไหร่วงเล่นไปกี่มือ
สอง สองแสนครับ
สองแสน
ครับ มือเดียวครับ ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับ
ไม่ได้สักบาทหนึ่ง
เริ่มเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เจนัท
เอ่อ ปีหกห้าปีหกห้าเมเอ่อมีนาคมครับ เออปีหกสี่มีนาคม รู้ตัวว่าถูกโกงก็คือ
หกสี่ หกหก
ปีหกห้า
ใครมาชวนเรา
เล่นหก
เราไปเล่น
เออเล่นเล่นเล่นหกห้ารู้ตัวหกหกครับขอโทษครับ
ห้า แล้วก็มีนาหกหก
เราไปเล่นเขาได้ไง
ก็
เห็นคนอื่นเล่น
ชักชวนใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ รู้จักอยู่แล้ว
อ่า
อ่าครับผม ก็เคือไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเพราะว่าเราอ่ะเป็นมือที่ไม่ใช่อยู่ข้างบนต้นๆเราอยู่ท้ายๆแล้วมันก็ล้มครับ
มีการแจ้งก่อนไหมว่าจะมีล้มในกลุ่ม
ไม่แจ้ง
ไม่มีครับไม่มีครับพอมาเรามารู้ตอนหลังนะครับ
ไม่มีไม่แจ้งอะไรเลย
คือพอเรามารู้ว่าล้มเนี่ย เรารู้จักคนที่ ไม่ได้เล่นด้วย เขาก็โทรมาแจ้ง แล้วแบบแฟนก็เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างนี้ พอเรามารู้จริงๆใช่ไหมครับ ว่ามันล้มอะครับ ตอนมันล้มมันล้มเดือนก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำหมายถึงว่าเดือนที่แล้วเรายังไม่รู้ ซึ่งเราก็ยังส่งเงินให้เขาอยู่ด้วย เพราะเขาไม่มีความประสงค์ที่จะแจ้งครับ เพราะถ้าแจ้งมันก็จะไม่มีใครส่งเงินให้เขาถูกไหมครับ เขาไม่แจ้งเขาเขาปกปิดข้อมูลหลักฐานอยู่แล้ว
เขาเล่นกี่วง
อะไรนะครับ
เล่นเล่นกับเขากี่วงเล่นกับจอย
ได้กี่วง
วงเดียวครับใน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 เคสของทางผมนะครับ
วงเดียว วงเดียวสองแสนบาทเนี่ยนะ
ครับ มีวงแบบวงเดียวใหญ่กว่านั้นก็มีครับ
ได้ทำแผนคุยกับ นางสาว
พยายามพยายามทักไปคุยเจรจาครับจริงๆเราให้โอกาสเขาแล้วนะครับ ไม่ให้โอกาสเขาเอ้ยคุณผ่อนชำระเถอะ ผมไม่เอา
วงเดียวเนี่ยเราเราเราเล่นกี่มือ
มือเดียวครับ มือเดียวครับ
มือเดียวด้วยมือละสองแสนเหรอ
ครับ ครับ ก็ส่งประมาณเงินเก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซึ่งเรามีการให้โอกาสเขาไม่ใช่ไม่ให้ ทุกคนในที่นี้ให้โอกาสหมดครับ ผมไม่เอาดอกเบี้ยแล้วก็ได้คุณเอาต้นคืนผมทยอยคืนมานะครับ เขาก็จะมีลูกเล่นในทางกฎหมาย จ่ายก่อนสักหนึ่งทีสองทีนะครับ เพื่อดึงเวลาไม่ให้เราไปแจ้งความ นะครับ มันจะได้ขาดอายุความหรืออะไรก็ตาม พอถึงเวลาขาดอายุความเนี่ยการดำเนินการในชั้นศาลนะครับ มันก็จะขาดเขาเรียกอะไรนะฮะหลักฐานทางคดีไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วก็มีเวลาที่เขาจะได้เตรียมตัวแล้วก็ทำลายหลักฐานผมใช้คำว่าทำลายหลักฐานแล้วกันนะครับ เพราะเขามีการเคลียร์วงแล้วเตะคนออกจากกลุ่ม ซึ่งผู้เสียหายจะไม่สามารถติดต่อกันได้แล้ว จากที่เคยเห็นเห็นกันอยู่ แต่ ทางผมเก็บมาหมด ทันครับ อืมค่อนข้างมีหลักฐาน
แล้วแล้วเราก็เป็นหนึ่งในโจทก์ร่วมทั้งหมด
ครับผม
มีกี่กี่กี่คนอะที่ฟ้องศาลกันอะ
ที่ฟ้องที่ฟ้องตอนนี้จริงๆขึ้นฟ้องสัก
โจทก์กี่ราย ที่ขึ้นศาลไปแล้วอ่ะ
สี่สี่ราย
ห้าสี่
สี่รายครับสี่ราย
สี่เคสครับ
สี่สี่ราย
ก็มีศาลตรังสามรายแล้วก็ภูเก็ตหนึ่งราย
ครับ
ครับ
สี่รายสี่ราย
ครับสี่เคส
แล้ววันนี้มาพบพนักงานสอบสวนบกป
พอดีไม่เอ่อมี
กองปราบ
เอ่อการที่จะเดินทางเข้ามากันนะครับเพราะหัวหน้าพรรคประสานแล้วนะครับ
มามาดามส้มพบพนักงานสอบสวนกองปราบแล้ว
ขอโทษนะคะ
ครับผม
มี
ของพี่มีอยู่เลย
ได้ ได้รับคำแนะนำยังไง พอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะพาผู้เสียหายเข้าไปให้ปากคำข้างในนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ผู้ที่เสียหายเนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ มีทั่วประเทศนะคะ ซึ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเสียหายยับเยินเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีการดูแลเรื่องนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือยังเรายังมองว่ายังนะคะ ผู้เสียหายยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เศรษฐกิจประเทศชาติเสียหายขนาดนี้เราในฐานะของพ การเมืองนะคะเป็นที่พึ่งของประชาชนตามนโยบายของพรรคแล้วเนี่ยเราก็ยินดีที่จะพาผู้เสียหายเนี่ยมาถึงที่มาถูกจุดนะคะก็คือที่กองปราบแห่งนี้ค่ะเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเสียหายมากกว่านี้เนี่ยเราก็จะพาไปที่ ดี เอส ไอ อย่างที่ผ่านๆมาเป็นต้นนะคะอันนี้ก็ขอร้องให้ฝ่ายทางรัฐบาลนะคะช่วยลงมาดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะค่ะ
อ้าวผู้เสียหายข้างหลังใครเดือดร้อนยกมือหน่อย
ยกเลย
ยกมือที่มาเลยเดือดร้อนกันเลยเงียบหมดเลย ยกสูงครับ
เหมียวมานี่ดิ
ยกสูงครับยกสูงครับ
ตัวเตี้ย
โอเคเตรียมพยานหลักฐานมาให้ตำรวจแล้วนะ
ครบครับเตรียมมาพร้อมครับ
ค่ะ
บัญชีใครอ่ะโอนตังไปอ่ะ
อ่ามีหมดเลยครับเนี่ย
ตอนโอนอ่ะ นางจอใช่ไหม
ไม่ได้นอนทั้งคืนนี่เตรียมเอกสารทั้งคืนครับ
ชื่อชื่อบัญชีที่โอนไปก็คือบัญชีของ
ใช่มีทั้งผัวและเมีย
จอนางจอ
ครับบางทีก็ให้โอนบัญชีผัวบางทีก็ให้โอนบัญชีเมีย
โอเค เอาแล้วไปฟ้องฟ้องนางจอคนเดียวอ่ะไม่เอาผัวด้วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะสาวไปถึงเองครับ
โอเค
ครับพี่ครับ
ได้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวและก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ผ่านเลย
ผ่านไปหน้า
ไปเลยไปเลยเชิญเลยครับ
เอาไปครับเชิญเชิญเชิญไปครับเชิญครับ
จริงๆก็ต้องมาผมเดินทางไปตรังก่อนครับเพื่อ ผ่านรถตู้คันเดียวกัน
ครับ
ค่อนข้างจะ